บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ทุกกลุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้าพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพารา มันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าปาล์มน้ำมัน พี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มก็ว่าได้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณผู้ชม เตรียมที่จะเดินหน้านะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรระยะสั้น เติมเงินเข้าไปอีก หนึ่งพัน บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในการช่วยเหลือค่าปุ๋ย หนึ่งพัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชม นั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะ ซึ่งใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินทันทีแบบไม่ต้องลงทะเบียนแต่ใครที่ไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ยี่สิบ ตุลาคมนี้เตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินแบบจุกๆถึงสามเด้งด้วยกันสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบที่สามจำนวน หกแสนสามหมื่น ครัวเรือนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายท่านที่แจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องค่ะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนครนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชม และหลายคนบอกว่าได้รับเงินตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปราจีนบุรีนะคะ เชียงใหม่เชียงรายค่ะ ลำปาง แล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้นะคะ ก็มีแจ้งข้อมูลข่าวสารเข้ามาให้ได้รับทราบว่ามีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีแล้ว ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่มีการประชาคมติดประกาศ แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลอันนี้รอในส่วนของรอบถัดไปซึ่งในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ จะมีการส่งข้อมูลสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ตัดข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ใครมีปัญหาเรื่องทะเบียนเกษตรกร ใครมีปัญหาเรื่องสถานะทะเบียนเกษตรกรไปติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือธกสนะคะ ถ้าหากมีปัญหาในเรื่องของบัญชีค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ตัดข้อมูลเริ่มส่งข้อมูลให้แล้วเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานะขึ้นว่าส่งข้อมูลให้ธกสเตรียมรับการโอนเงินรอบที่สี่ค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ค่ะคุณผู้ชม เตรียมที่จะกระตุ้นช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้านการเกษตร ลดต้นทุนด้านการผลิตช่วยเหลือเพิ่มเงินค่าปุ๋ยให้คนละ หนึ่งพัน บาทด้วย วันนี้นะคะ ชัดเจนในประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
ลดค่าครองชีพประชาชน แล้วก็เพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน สิ่งที่เรายังทำอยู่และยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือโครงการที่เราพยายามลดค่าครองชีพโดยตรง เราก็ยังจะมีมหกรรมธงฟ้านะคะ ซึ่งเราทำเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครั้งต่อปี ซึ่งปีนี้ก็จะทำเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำเพิ่มเติมเน้นในจุดที่จำเป็นด้วยเช่นกัน เช่น จุดที่อยู่ในเจ็ดชายจังหวัดชายแดน กัมพูชาด้วยเช่นกันเพราะว่าประชาชนตรงพื้นที่เหล่านั้นมีความเดือดร้อนนะคะแล้วเราทำมหกรรมลดสินค้าตลอดทั้งปีนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลใดๆก็ตาม ค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆและประชาชนก็อาจจะมีทางเลือกน้อยลงเรื่อยๆเพราะค่ายาก็ต้องซื้อประชาชนมีรายได้น้อยหน่อยและต้องการจะลดค่าใช้จ่ายก็ต้องไปที่โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลรัฐก็จะมีความแออัดมากขึ้นดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนซึ่งดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาอยู่ร่วมในโครงการนี้อีกมากนะคะ เพิ่มทางเลือกให้ประชาชนสามารถที่จะ ทราบค่าราคายาก่อนชำระเงิน ไม่จำเป็นจะต้องยอมรับในค่าใช้จ่ายนั้นทันทีท่านสามารถมีทางเลือกที่จะไปซื้อที่ร้านค้าข้างนอกโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ซึ่งจะทำให้สามารถลด ค่าใช้จ่ายได้เรามีการทำประเมินร่วมกันนะคะกับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นเงินจำนวนถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สี่ร้อยล้านบาทต่อปีซึ่งเป็นเงินจำนวนมากซึ่งท่านประชาชนสามารถจะเอาเงินนี้ไปทำอย่างอื่นได้มากยิ่งขึ้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งคือเวชภัณฑ์จำเป็นซึ่งท่านทราบดีค่ะเวชภัณฑ์จำเป็นมีอะไรบ้างเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการควบคุมต้นทุนควบคุมราคาให้มันไม่เกินเหตุเกินการไปซึ่งตรงนี้เราจะสามารถช่วยลดค่าครองชีพในหมวดของเวชภัณฑ์จำเป็นเนี่ยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเพราะฉะนั้นในเรื่องของ พาณิชย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดค่าครองชีพและเพิ่มรายได้ก็จะอยู่ในโหมดประมาณนี้นะคะค่ะเราลดต้นทุนโดยการผ่านโครงการธงเขียวเรามีหลายสีเรามีธงฟ้าเมื่อกี้เล่าให้ฟังตอนนี้มีธงเขียวด้วยนะคะธงเขียวคือช่วยเรื่องปุ๋ยเราช่วยลดให้เกษตรกรรายละ หนึ่งพัน บาทในการนำไปซื้อปุ๋ยจะได้ไปลดต้นทุนในการผลิตของเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็มีงบประมาณรองรับอยู่แล้ว
และนอกจากนี้ค่ะโครงการคนละครึ่งมาแล้วแบบจุกๆรัวๆแล้วก็เป็นข่าวดีมากเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มนะคะในการช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมโครงการคนละครึ่งจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหนึ่งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเติมเงินเข้าไปผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทคือหมายความว่าเติมเดือนละแปดร้อยห้าสิบนะคะเป็นระยะเวลาสองเดือนสามร้อยแล้วก็แปดร้อยห้าสิบบาทรวมจ่ายแต่ละเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลยซึ่งการเติมเงินจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะและในส่วนของกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนยินดีด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนค่ะในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แล้วก็ได้รับสิทธิ์อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือด้วยนะคะแล้วก็กดยืนยันสิทธิ์รับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งใช้จ่ายแบบจุกๆ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอยากจะรู้จังเลยว่าโครงการคนละครึ่งกดเป็นเงินสดได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กรณีของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่โครงการที่รัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มเงิน top up ให้ สอง ครั้งนะครับ แปดร้อยห้าสิบ ในเดือนพฤศจิกนะครับ แปด แปดร้อยห้าสิบ ในเดือนพฤศจิก แปดร้อยห้าสิบ ในเดือนธันวารวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใน สอง เดือนนี้นะครับ สิทธิประโยชน์ทุกอย่าง เป็นไปตามบัตรนั้นเหมือนเดิมทุกประการ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ถ้าทำอะไรได้ก็คือทำ เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีสิทธิอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะจะได้เข้าใจตรงกัน เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วทำอย่างงู้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็คือสิทธิ์เป็นไปตามเดิมทุกประการ ถ้าถอนเงินสดได้ก็ถอน ถ้าถอนเงินสดไม่ได้ก็ไม่ได้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากใช้จ่ายแบบจุกๆร่วมแสดงความยินดีด้วยคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ